นี่ครับ เห็นไหม นี่คือรอยไหม้ของหม้อนะ คือ เกียร์ไม่เปลี่ยนแล้วก็ลากครับ ก็ฝืนขับนะครับ จนมันไหม้เป็นหม้ออย่างนี้เลยนะครับ ก็อาการอย่างนี้ครับ ถ้ารู้รู้รู้สึกว่าเกียร์ลากนะครับ ก็ไม่ควรฝืนใช้นะ จากที่ไม่เปลี่ยน หน่อยเดียว อาจจะเสีย ไม่ถึงแสนนะครับ บางเคสอาจจะถึงแสนนะครับ ถ้ามันหนักมากๆก็ถึงแสนก็มีนะครับ เพราะหม้อพวกนี้บางทีมัน มันไม่มีแบ่งขายก็มีครับ บางชุด บางชุด ผ้าคลัตช์มีแบ่งขายก็ดีไปนะครับ แต่สำหรับคันนี้คือ เนี่ยครับ สภาพที่เห็นก็นี่เลย เอามาให้ดูเดี๋ยวมาดู นี่ โอ้โหดูดิ นี่ผ้าคลัตช์ ดูระยะครับ ดูระยะ เนี่ยระยะแม่ง ระยะมันเยอะมาก ก็คือ เนี่ยมันไหม้ไปหมดเลย อย่างเงี้ยมันไม่เปลี่ยนหรอกครับ เพราะว่าทำลากอย่างนี้นะครับ ดู เนี่ย โอ้โห เกลี้ยงเลยครับ ดูผ้าคลัตช์เนี่ย หมดเกลี้ยงเลยเนี่ยครับกลายเป็นนี้ชุดที่ไหม้นะ คืออย่างเงี้ย รถเกียร์ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับ คือลากนะครับฝืนนะครับ อันนี้คือชุดคลัตช์ที่ปกตินะครับ เนี่ยดูสีดิทุกคนต่างกันเยอะเลย ครับ นี่คลัตช์ที่ดีต้องแบบนี้ครับ มีเนี่ยสีประมาณนี้นะครับ ไม่มีการไหม้นะครับ แต่เนี่ยคือ โหเรียบร้อยไปเลยครับอย่างเงี้ย
ผ้าคลัตช์ charcoal เปล่า?